นะครับมีตัวนะครับ โดนแล้วนะครับตัวแรกนะครับมาแล้วนะครับไอ้กด เหลืองไซส์งามๆนะครับ วางเฉย ไปแล้ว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  อืมโดน ไหนตัวมันไหน แน่นๆนะครับตัวนี้แน่นๆนะครับโอ้โห
โอ้ยไซโลไซโลเกือบคุยถึงเว้ย ยืดเลย
โอ้ ตัวสวยๆอย่างนั้นเลยเนี่ย
พอได้
พอได้เนี่ยตัว
หมายหมายหมายมันน้อย
สวยๆอย่างนั้นนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมทุกๆท่านนะครับทริปนี้เราก็จะมาทัวร์กันที่คลองท่าลาดนะครับจังหวัด ชลบุรีนะครับ อำเภอพนมสารคาม ก็ไม่ได้มาหลายปีแล้ว เพราะว่ามาทีไรก็ไม่เคยประสบผลสำเร็จนะครับอ่านี่ก็มีพี่หนูนะครับชวนมาว่ามันเริ่มมีตัวนะครับเดี๋ยวมาลุ้นดูแล้วกันว่าวันนี้จะมีอะไร ใหญ่ๆไหมท่านผู้ชมชมบ้างหรือเปล่าหรือว่าจะแห้วนะครับแต่วันนี้กลางพายุนะครับเจ็ดแปดพายุเข้านะครับก็อันนี้มากับพี่ขวดนะครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับพามาเชือดหน่อยครับไม่เคยพามาพนมนะครับ จะเดี๋ยวไปลงเรือกัน นี่ก็เป็นสภาพหมายนะครับ หมายแรกนะครับ <laughs> นี่ มันไปไม่ได้นะครับเลยตัดสินใจครับดูๆแล้ว หมายเดียวนี้ก็น่าจะตกทั้งคืนแล้วนะครับ
คุยอีกแล้ว
<laughs> หมายอีกลำนะครับพี่หนูกับพี่จุยนะครับฝั่งนู้น หลอกผมมาเชือดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ <laughs> แต่มาลุ้นดูแล้วกันวันนี้จะมีอะไรหรือเปล่า แต่หมายสวยมากนะครับ แต่มันน่าจะไปได้ไม่ไกลอะผักตบมันจะตันอยู่ตลอด นี่จะออกได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับเข้ามาเนี่ย <laughs> ทำอะไรครับนายขวด
เจาะหลุมครับ
เจาะหลุม มันจะได้ตัวไหมล่ะครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ๋อไม่รู้เหมือนกันนะครับนี่หมายแรก
ขอให้มันกินก่อน
มันก็เจาะแบบนี้นะครับ ตกเหมือนบางแตนนั่นแหละ ถ้ามีตัวแล้วมันก็กินนะครับ แต่มันน่าจะมีตัวนะครับ <laughs> ไปดูหมายแรกนะครับ หยอดเข้าไป จวบ โอเคนะครับถึงพื้น จวบ มันมีตัวหรือเปล่า เราเข้ามาลึกไป มีตัวนะครับมีตัวนะครับ โดนแล้วนะครับตัวแรกนะครับมาแล้วนะครับไอ้กด เหลืองไซส์งามๆนะครับโห
อืมฮึ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหกินสองกินสองคันแล้วครับ บุญวายนะครับ โหลงกินเลยนะครับ
ติดเหรอ
<laughs> ไม่ติดครับไม่ติด อ่ะตัวแรกมาแล้วนะครับเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ใช้ครึ่งโลได้เอื้อ
สวยสวย
นี่ ไอ้กดเหลืองไส้งามๆนะครับ นี่
ลุงแม่งก็เยอะว่ะ
<laughs> นี่นะครับ เต็มไม้เต็มมือ นี่เลย สวยงามตามท้องร่องนะครับ ไม่แน่นะครับอาจจะกินอาจจะกินเฉพาะกลางวันกลางคืนอาจจะไม่กินก็ได้นะครับ เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ว่ามันมีตัวนะครับ อืมแต่น้ำสวยด้วยตรงนี้ แต่ยุงน่าจะแรงดูดูแล้ว นะหมายที่สองครับ ไม่กินไม่ว่านะครับแต่ยังไงก็ต้องร่มไว้ก่อนนะครับ หมายที่ดีคือหมายที่ล่มนะครับ ล่มล่ม แต่ตอนนี้ เขาว่าบางแตนก็ยังเดือดอยู่นะครับนักขวด แต่นักขวดไม่ไปใช่ไหมครับ รู้มือกันอยู่
มึงพามานี่
รู้มือกันอยู่ ตรงไหนมันกินดีๆเราไม่ไปหรอกครับมัน มันตกง่ายไปสำหรับเรา
พี่บูลก็มาลงอยู่บางแตนเนาะ
ใช่ เฮ้ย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 ไอ้กดครั้งแล้ว จั๊ว จั๊ว มันงับขาพี่นะพี่จะเอาขาลงไปนะ
งับขากูไม่ใช่เป็นนั่นหรอก โอ้ยตัวใหญ่ขนาดนั้นก็น่ากลัวอยู่หรอกเว้ย ไอที่แปดริ้วที่มันถ่าย แม่งลอดใต้สะพานโอ้โห
บิ๊กเบิ้มเลย
อืม เราลงตั้งหลายคลิป
นะแต้มแรกของนักขวดมาแล้วนะครับนี่ ดูตัวนะครับยกสวยๆนะครับ คนละตัวครับโอเคครับถึงละ
ถึง
ถึงแล้วนะครับ ที่นี่พนมสารคามนะครับ <laughs> คนละตัว โอเคนะครับ มาดูหมายนี้นะครับกอไผ่ทั้งกอ จะมีหน่อไม้หรือเปล่า ชวบ เฮ้ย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 เฮ
อุ้ยสัตว์เอ้
้
ยแม่งไม่ทัน
ยเย็ดเป็ด อ่าแสดงว่ามีตัวนะครับ กดของนักกวดไปแล้วดึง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 ไปแล้วนะครับ
ไม่ใหญ่ ใหญ่ไม่กินแบบนี้
เล็กใหญ่นับหนึ่งนะครับ ตอนนี้ได้มาคนละตัวแล้วนะครับถือว่าประสบผลสำเร็จแล้ว
ประสบความสำเร็จแล้วแบบคนละตัว
<laughs> กับการ
เดี๋ยวนี้มักน้อยกันดีเนาะ
กับการเดินสายมา พนมสารคามนะครับ ไม่มีตัวนะมีตัวนะครับนี่ไอ้กดเหลืองไส้งามๆนะครับ หมายนี่นางฟ้าทั้งนั้นนะครับ ตัวสวยๆอยู่ ครึ่งโลได้ครึ่งโลได้ สภาพหมายนางฟ้าทั้งนั้นเลยนะครับ แต่เราอาจจะเป็นหมาวัดก็ได้นะครับ <laughs> ก็ห่างๆนะครับยังห่างๆอยู่ยังแบบไม่ไม่จัดไม่จัด กลางคืนอาจจะกินจัดก็ได้นะครับมาลุ้นกันคืนดู ไปครับหมดหมดตัวแล้ว
ไปเลยใช่ไหม
ไปเลยครับ <laughs> หมดตัวแล้วตัวเดียวหมายละตัวนะครับ <laughs> สภาพไม้ที่แบบ สวยโคตร จะมีแต่ตัวเล็กๆหรือเปล่า ไม่บืดอ่ะจะเอาบืดบืดอ่ะโอ้โหได้แล้วมั้งสังขวาส อือฮึบึด เจาะ อืมสามตัวโล
เกินไป
<laughs> โอ้ไม้สวยๆนะครับอืม ช้ามากเลยนะครับ กลางคืนกลางคืนนะครับอาจจะกินดีกลางคืน กลางวันก็ตบเด็กไปก่อน เอามือในขวดเลยนะครับโอ้โห
โอ้โห
อะไรวะ
ดูให้
ลงไปกินขามือเลยนะครับผมยังไม่ทันปั้นเหยื่อเลยนะครับ อืมแสดงว่ามันมีตัวอยู่นะครับ กลางวันก็ต้องเหยื่อใหญ่ปลาใหญ่นะครับ แย่แล้วครับเป็นรองแล้วครับ ย้ายหมายแล้วไหมครับลูกเผือด
ฮะ
ได้ตัวหนึ่งแล้วย้ายเลยไหม
โอ้โห
หมายละตัวไง
เดี๋ยวลองลองก่อนลองก่อน
หมายนี้อาจจะยี่สิบตัวก็ได้นะ
ตกขับตกตรงนี้เขายังตั้งสิบเก้าตัว
ป๊าด ไปบ้างครับจั๊ว ที่ไหนมันตกได้สิบแปดสิบเก้าตัว
ของแฟน
อ๋อ ใครพูดให้พี่ฟัง
ฮะ กูกับตาชายไงสองคน
อ๋อ
แต่กูตาชายสิบเอ็ดกูเก้า
อันนั้นมันมีหมายเดียวนั่นหรอมั้ง
แล้วก็มีที่นั่นอีกสองที่ที่เจอกับที่ผักตบกระเฉดนั่นแหละ
เฮ้ยมีตัวเว้ย
นานไปเจออย่างนั้นหมายหนึ่งเป็นสิบกว่าตัว
แสดงว่าตรงนี้ยังไม่มีใครมาตกไง มันขึ้นมาไม่ได้ไงนะเพื่อน เลยมีปลาไง เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
อุ้ยอุ้ย โอ้ยทะลุ โอ้ยโอ้ยอยู่อยู่อยู่ยังอยู่
ติดแล้วมั้ง
อยู่
ออกไปยัง
ออกออก <laughs> ลอกกระเด้งนะครับโอ้โหมีตัวนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โห ขนาดลอกตีกลับนะครับ โอ้โหไอ้กดเหลืองเส้นงามๆนะครับ โอเคนะครับแสดงว่า มีตัวอยู่นะครับนี่ดูนะครับ มาพอแล้วนะครับ เดี๋ยว
อาจอาจจะกินดีข้างบนนี่แหละ
สักหน่อยเดี๋ยวนอนแล้วนะครับ
ถูก
<laughs> โอ้เด้งกลับเฉย แน่ <laughs> ปลากินอยู่นี่ไปนู่นอีกอ๋อตัวใหญ่ลายนอก
เผื่อมีของเผื่อมีของ
อ๋อของเขาอยู่ลายนอก นี่ก็เป็นไลฟ์สไตล์นะครับ เอ่อมาดูวิธีการเรียกปลาครับนักขวาครับเรียกปลาหน่อยครับนี่ นี่ครับไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้โหนักขวาเรียกปลาไปเลย <laughs> มีตัวนะครับโอ้โห เต้ย โอ้โหกินยืดไปเลย ไปครับไปครับไปเฮ้ยโอ้โห ขอวัดดีๆทีนึงนี่ วางเฉย ไปแล้ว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  อืมโดน
ใส่
ไหนตัวมันไหนตัวมัน เกาะหลังเลยไหม <laughs> นี่ครับโอ้โห
ใส่นี่ทั้งรุ่นนี้ทั้งนั้นเลย
อืม ดูครับท่านผู้ชมครับเกี่ยวหลังนะครับ ปลาฟาววันนี้ปล่อยนะพี่กดเนาะ
<laughs> ปล่อยลงถังเลยครับ
อ๋อปล่อยลงถังโอเค
มาไกลครับมาไกล
โอเคจะได้สบายใจ ยึดยึดเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ไซส์เดียวกันนะครับอืมอันนี้น่าจะฝูงใหญ่นะครับ อันนี้เพิ่งออกจากวัดมาหรือเปล่าฝูงนี้ <laughs> กินไม่ระแวงดีนะครับกินแบบ กินแบบตายอ่ะ
ไม่กินแบบตอดกินกินยืดยืดกินเหมือนปลาใหญ่เลย
ไม่มีตอด มาเรื่อยๆนะครับ นี่ โอ้ชุดนี้น่ารักตะมุตะมิทั้งนั้นเลย แน่นๆนะครับตัวนี้แน่นๆนะครับโอ้โห
โอ้ยใส่โลใส่โลเกือบไม่ถึงเว้ย ยืดเลย
วางหลุดครับนักเปิดครับจั๊ว
ทะลุขนาดนี้ ทะลุขนาดนี้
อืม ขาโลก็ประมาณสองขีดนึงครับ
เริ่มบันเทิงแล้วครับ
อืม
เริ่มเจอทุกหมาย
มีตัวทุกหมายนะครับแต่ ผักตบผักตบมันกระตันทุกหมายเหมือนกันครับ
ต้องแหวกทุกหมาย
สภาพนะครับจะเป็นหมายดิบๆหมายที่สวยแต่มัน คงจะไม่ค่อยมีคนมานะเพราะว่ามันไปไม่ได้นะครับก็เลยมีปลานะครับ ยังไงก็มาดูแล้วกันเดี๋ยวจะพาไปแบกผักตบนะครับ เอาหมายละตัวสองตัวก็พอแล้วนะครับ นิ่งๆดาว
เชือกอะไรเนี่ย เชือกแค่หลักอะ
แค่หลักแค่หลัก
เข้านู่นเลยเข้านู่นเข้าริม หลุดหลุดแล้ว
หลุดแล้วหลุดแล้ว ดูนะครับโอ้โห โอ้ผักตบ
ชีวิตนักตกปลา
แบบคัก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  เฮ้ยไอตัวนี้มันทำอะไรวะเนี่ย
แรมแรม อืมไอ้เหี้ย
โอ้โหนักขวดตี skipping ครับนักขวดครับ อืม แหวกผักตบมาแล้วตะกี้กว่าจะมาได้ พอขึ้นมาแล้วรู้สึกโล่งๆยังไงไม่รู้นะครับเหมือนจะไม่มีปลาเลย ที่มันลกๆดีนะครับ เหมือนจะมีปลา แต่ดูแล้วก็จะเป็นหมายดิบๆนะครับ ดิบๆสุกๆ น้ำก็ไม่ลึกไม่ลึก มานะมาดูหมายนี้นะครับก่อนคร่ำ อาจจะมีการเปลี่ยนแผนนะครับ เพราะมันผักตบมัน ตันเป็นล็อกๆเลยนะครับหลุดจากตรงนึงก็เหลืออันนึงหลุดหลุดจากอันนึงก็เหลืออันนึง
กอสองกอแรกยังพอชักหลายๆกอชักท้อ
<laughs> เริ่มเริ่มท้อนะครับ นึกว่ามันตันแค่ที่สองที่อันนี้ดันมาสองสามที่แล้วนะครับ มีสองช้อยให้เลือกนะครับกลางคืนนอกจากจะไล่ตกลงไปหรือว่า จะย้ายหมายนะครับ
อยากจะย้ายก็ไม่ต้องตก ไปเลย ถึงเลาะนะ
รอไหน
กอพุงกอไผ่ไม่ต้องไปเก็บแล้วไง
โอ้ไม่ต้องเก็บ ก็คือต้องไปเลยแหละ ไปถึงนู่นกี่ทุ่มมันก็ตกได้
ไปลงที่เดิมไปแรมมานะ
ใช่
แรมป้าแก
ใช่ นะ ตอนนี้ฝนได้ตกลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่นักกวดมีไอเทมใหม่มาเสริมทัพเรือนะครับนี่ไม่มีเปียกนะครับนี่ คุมมิดคุมมิดนะครับ นักกวดบอกตกมาเลยแรงๆนะครับ
ไม่ต้องก็ได้ ให้มันลำบาก
<laughs> ไม่มีเปียกนะครับผ้าใบ
แค่นี้ก็ลำบากแล้ว
ผ้าใบเราใช้ผ้าใบคุมซ้ำเลยนะครับทั้งเรือทั้ง ผ้าเนี่ยไม่มีเปียกนะครับนี่ ไอเทมใหม่ไอเทมใหม่ ฝนตกก็นอนยาวๆนะครับ ฝนตกปลากินนะครับนี่ กินได้มาตัวนะครับ ใครต่อต่อนะครับ อ่ะตกไม่หยุดไม่หย่อนนะครับปลาก็กินนะครับ เมื่อกี้พี่กวดก็โดนไป ใหญ่ๆเลยนะครับแต่หลุดหมายนี้ น่าจะตกทั้งคืนนะครับดูแล้ว <laughs> วันนี้พายุเข้าแล้ววันที่หกวันที่เจ็ด <laughs> สองวัน เราก็เลือกมาวันที่มันลำบากลำบากหน่อย <laughs> โอ้น่าขวดนะครับโอ้ดูนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมตอนเช้านะครับ ก็ นอนกัน อิ่มนะครับ <laughs> ผมกับพี่ขวดนอนกันอิ่มนะครับนี่ ยากันยุงหมดไปสองขวดนะครับพี่หนูก็อยู่นู่น ปลาก็มีตัวนะครับแต่มันยังผมว่ามันยังไม่ค่อยจัดนะต้องน้ำท่วมหนักๆแล้วก็ ทางโล่งๆนะครับ คลองทะลุทะลุเนี่ยจะดีมากอันนี้มันตันหมดเลยนะครับ ที่แรกห้าวนะครับ ผ่าไปสองผักตบนะครับ เริ่มท้อนะครับไม่ไหวกลับมาที่เดิม ก็มีตัวนะครับสวยๆมาดูผลงานเรานะครับ เมื่อคืนเนี่ยกะจะเก็บหอยด้วยนะครับ นี่ <laughs> กะจะเก็บหอยเยอะด้วย นี่ ปลาตัวสวยๆนั่นเลยนะครับ เสียดายที่ตกมันน้อยไปหน่อย ครับไซส์ ไม่งามละไซส์ไซส์สวยเลยครับ หกเจ็ดขีดเยอะ อยากไปดูปลาลำพี่หนูนะครับ อยากจะ ขึ้นเลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีที่ตกแล้ว
หมด
หมดที่ตกนะครับ
สับละเอียดหมดแล้ว
ล็อกมัน ล็อกนี้ ลงมากันสองลำนะครับมันสั้นนิดเดียวนะครับที่ตก ถ้ายาวๆเนี่ย ผมว่ารวยนะครับ <laughs> แต่หมายดิบดี โอเคเลย เดี๋ยวรอน้ำมาดีๆได้มาอีกแน่ อ่ะมาดูงูของพี่หนูนะครับ นี่เอางูมาโชว์แล้ว ได้ข่าวว่าได้มาเยอะด้วยนะครับ นี่เอาของมาดูหน่อย โอ้ ตัวสวยๆอย่างนั้นเลยเนี่ย
พอได้
พอได้เนี่ยตัว
หมายหมายหมายมันน้อย
สวยๆทั้งนั้นนะครับ
หมายน้อยไปหน่อย
เดี๋ยวรอน้ำมันทะลุดีๆอ่ะนัดกันอีกทีชวนผมมาแก้มือใหม่
จัดไป
จัดไปใช่ไหม
ต้องมาต้องมาซ้ำแต่ไม่ใช่ตอนนี้
ใช่ครับ ไปลุยไปบุกไปบุกกันต่อนะครับ ดูๆแล้วน่าจะขึ้นไม่ได้นะพี่หนุ่มบอกว่าน่าจะขึ้นไม่ได้
ขี่ไปดู
น่าจะต้องไปลุยด่านเมื่อวานต่อลงไปข้างล่างนะถ้าผมว่าน่าจะไปได้อีกไกลอ่ะทางตรงนั้น
ถ้าไปแล้วแล้วมีอยู่แค่ไม่ท่วมหัวเข่าก็ขึ้นไม่ได้
อ๋อโอเคไปอ่ะตะกี้นี่กะจะมาบุกตรงนี้นะครับไป ไปตกต่อนะมันไปไม่ได้นะครับ เกินความสามารถของเรานะครับ ก็เตรียมตัวกลับบ้านอย่างเดียวนะครับไป ไปครับทุกคนกลับบ้านกันดีกว่านะครับสำหรับทริปนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับมาดูถือว่ามาเปิดหมายใหม่นะครับมาเปิดประสบการณ์ใหม่สำหรับคลอง ท่าลาดที่นี่นะครับก็ โซนเนี้ยยังไม่เคยได้มาลงเลยนะครับ หมายก็สวยมาก แต่ว่าต้องรอน้ำมาเยอะๆอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะได้โล่งๆนะครับคลองจะได้โล่งๆแล้วก็วิ่งได้ ทะลุนะครับ แต่ถ้าหมายเนี้ยถ้ามีที่ตกเยอะๆนะผมว่าดียังไงก็กลับบ้านกันดีกว่านะครับสำหรับทริปนี้กับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทริปหน้าเจอกันที่ไหนยังไงรอรับชมด้วยนะครับสวัสดีครับ ไงครับไม่ขวดครับวันนี้
ก็ จะบอกไงดีวะ <laughs> ก็ดีเอาดี
<laughs> อ่าก็ดีนะครับปลาปลาพี่ขวดก็ดีตัวสวยตัวดีนะครับแต่
นะ เออ ปลามันก็สวยนะแต่ที่ตกมันน้อยไปหน่อย
อ่าหมายมันน้อยไปหน่อยหมายมันสั้นนะครับผักตบมันตันนะครับดันไม่ไหวดันไม่ไหวนะครับ
มันสั้น
มาดูผลงานปลารวมของเรานะครับนี่ ดูตัวปลานะครับสวยๆงั้นเลยนะ นี่ แม่เสียดายนะครับ น้ำกระท่อมเยอะไปหน่อย <laughs> ตัวสวยๆนะครับเจ็ด
เออ
เจ็ดแปดขีด ไปกลับบ้านครับกลับบ้าน ดูลำนี้นะครับนี่ ปิดปิดปิดโอ้ถังนี่ อันนี้ถังนี่ถังใส่ปลาแดงนะครับเอามาใส่ปลากด <laughs> นี่ ตัวสวยๆนะนะปลากด เสียดายมัน ที่มันน้อยไปหน่อย ไปเยอะๆเนี่ยสนุก